ครับ สวัสดีครับพบครูปออีกแล้วนะครับ ใน ช่อง Glory Music Studio นะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงนามอัศจรรย์นะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ไพเราะอันหนึงนะครับของ W501 นะครับ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยถ้าเปิดคอร์ดขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ในคีย์ B นะครับ ก็จะกลายเป็นว่ายากสำหรับกีตาร์นิดหนึ่งทีนี้ผมเปลี่ยนมาให้มันอยู่ในคีย์ G นะครับ เพราะว่าเท่าจากที่ฟังลูกเล่นในเพลงนะครับ ถ้าเล่นเป็นคีย์ G เนี่ยก็จะสามารถเล่นลูกเล่นพวกคอร์ดที่เป็นคอร์ดทับมาเพียบเลยนะครับ คอร์ด slash พวกนะครับคอร์ดที่ G ทับ B อะไรพวกนี้นะครับโอเค เพลงนี้นะครับจะมีอยู่ 3 ท่อนหลักๆนะครับแล้วก็ความเร็วของเพลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70 นะครับ ไม่ได้เลยเป็นเพลงช้าเนาะแล้วก็คอร์ดที่ใช้นะครับก็จะอยู่ในคีย์ G ทั้งหมดเลยที่ผมเลือกมานะแต่มันจะมี trick อยู่คอร์ดหนึ่งนะครับคอร์ดที่ใช้เนี่ยก็จะมีคอร์ด G นะครับ D A minor C นะครับE minor ก็มีมาด้วยนะครับจะไม่มี B minor นะดีมากเลย แต่ว่ามันจะมีคอร์ด G ทับ B นะครับ G ทับ B นะครับจับเหมือนคอร์ด G เลยนะครับผมทีนี้พยายามใช้ตัวคอร์ดที่เป็นอันนี้นะครับ จับเหมือน G นี่นะครับแต่ว่าตัวสายที่ 6 นะครับเราก็จะทำให้บอดนะครับ ทีนี้เราจะเหลือตัวสายนี้นะครับซึ่งเป็นโน้ตตัว B นะครับ ซึ่งก็จะใช้ในเพลงนะครับพอเราดีดแล้วมันก็จะฟังแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อ คอร์ด G นะครับ G ทับ B แล้วก็ไป C นะครับก็ใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งในท่อนคอรัสนะครับก็จะใช้คอร์ดตัวนี้นะครับ ถ้าเกาเนี่ยจะได้ยินชัดนะครับอันนี้เกาของ G ใช่ไหมครับ อันนี้ G ทับ B นะครับ โอเคมาลองดูในเพลงกันนะครับมาลองดูคอร์ดเซตแรกก่อนนะครับของท่อน verse นะครับเดี๋ยวเปิด metronome แล้วฝึกไปด้วยเลยนะครับ G 1 ห้อง D 1 ห้องนะครับแล้วก็ A minor 1 ห้อง C 1 ห้องแค่นี้นะครับ3 4 pattern ก็อันเดิมนะครับ ลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลง ของ verse ก็อันนี้นะครับ A minor แล้วก็ C ก็ใช้ pattern นี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นครึ่งห้องเนี่ยก็ดีดลงอย่างเดียวเหมือนเดิมนะครับทุกครั้ง โอเคทีนี้ในท่อนคอรัสเนี่ยครับนี่แหละครับที่มันใช้ตัวนี้ละ คอร์ด G ทับ B นะครับ ถ้าให้ง่ายนะครับผมก็จะจับ อยู่ในฟอร์มนี้เลยนะครับเหมือนคอร์ด G อันนี้นะครับที่มีนิ้ว2นิ้วข้างล่างตรงนี้นะครับนิ้วนางกับนิ้วก้อยอยู่ในตำแหน่งนี้ตลอดเลยนะครับพอคอร์ด C แล้วก็จะเปลี่ยนนะครับคอร์ด G ทับ B นะครับ พอคอร์ด D ก็จับปกตินะครับลองดูนะครับ3 4 ครึ่งห้องนะครับ คอร์ด D แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ครึ่งห้องนะครับ โอเคทีนี้ท่อน bridge นะครับท่อน bridge มันจะไปเริ่มที่คอร์ด C นะครับมี C E minor G D อย่างละหนึ่งห้องนะครับ3 4ประมาณนี้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นคีย์ที่ถ้าเราเปิด YouTube มานะครับก็จะเล่นกับคีย์นี้ได้เลยนะครับอย่าลืมหนีบคาโป้ที่เฟสที่ 4 ด้วยนะครับแล้วก็เล่นอยู่ในคีย์ G อันนี้นะครับ โอเคทีนี้มาดูในเพลงนะครับมาดูทั้งเพลงเลยนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับผมจะเล่นที่ verse 1คอรัสแล้วก็ไปท่อน bridge เลยนะครับโอเค3 4คอร์ดวนขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อจับเสียงร้องนะครับ เยซู นามแสนอัศจรรย์ พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศ นามเดียวชนะความบาปความตายเหมือนเดิมนะครับคอร์ด ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ท่อนฮุกนะครับไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบครึ่งห้องนะครับตรงนี้ของพระองค์เหมือนเดิมพระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงประชนทรงเป็นอยู่นิรันดร์แล้วก็ไปท่อนบริดนะครับ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า อีกรอบหนึ่ง ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลู ลูยาแด่พระเจ้า ลองไปฝึกดูนะครับ เพลงนี้ก็ทำคอร์ดไม่ได้ยากมากนะครับ แล้วก็ pattern ในการดีดไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ ลองฝึกดูนะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าเป็นพระพรกับพี่น้องนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ